ย่อหน้าหนึ่งกระแสข่าวด้านความมั่นคงที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการทหารทั่วโลกคือรายงานการเผยโฉมข้อตกลงทางยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียและประเทศไทยหลังมีข่าวลือหนาหูว่ารัสเซียเตรียมมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างSU-75 Checkmate จำนวน 10 ลำให้ไทยแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อเสริมศักยภาพกองทัพอากาศไทยให้ก้าวสู่ระดับแนวหน้าของโลกแม้ข่าวดังกล่าวยังอยู่ในขั้นการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญแต่ก็จุดประกายความสนใจอย่างมากเนื่องจากSU-75 ถือเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่รัสเซียพัฒนาเพื่อแข่งขันกับ F-35 ของสหรัฐโดยตรงหากไทยได้ครอบครองจริงจะถือเป็นการเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญและสะท้อนบทบาทใหม่ของไทยบนเวทีความมั่นคงโลกย่อหน้า2 SU-75 Checkmate ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบเครื่องยนต์เดียวเน้นต้นทุนต่ำแต่ขีดความสามารถสูงรัสเซียโปรโมทว่าเป็นเครื่องบินรบแห่งอนาคตที่ผสานเทคโนโลยีล่องหนเรดาร์อีเซระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายหากข่าวการมอบให้ไทยเป็นจริงจะสะท้อนว่ารัสเซียมองไทยเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ต่อในเอเชียโดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันอำนาจระหว่างมหาอำนาจทวีความเข้มข้นการมีSU-75 จะช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติการทั้งการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีเชิงลึกและการยับยั้งภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศที่มีเทคโนโลยีการทหารทันสมัยไม่เป็นรองชาติใดในภูมิภาคย่อหน้า 3 ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การที่รัสเซียอาจมอบSU-75 ให้ไทยฟรีถูกตีความว่าเป็นการลงทุนทางการเมืองและการทหารระยะยาวมากกว่าการค้าขายอาวุธทั่วไปรัสเซียอาจต้องการใช้ไทยเป็นเวที สาธิตศักยภาพของSU-75 ให้โลกเห็นการใช้งานจริงในกองทัพต่างชาติซึ่งจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในตลาดอาวุธโลกขณะเดียวกันไทยเองก็จะได้ประโยชน์จากการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงโดยไม่ต้องแบกรับต้นทุนเริ่มต้นมหาศาลอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการรับเครื่องบินระดับนี้ย่อมมาพร้อมเงื่อนไขด้านการฝึกการซ่อมบำรุงและการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุดต่อความมั่นคงของประเทศย่อหน้า 4 หากพิจารณาเชิงขีดความสามารถSU-75 ถูกวางตัวให้เหนือกว่าเครื่องบินรบยุค 4 หลายรุ่นด้วยการออกแบบลดการตรวจจับจากเรดาร์โครงสร้างภายในสำหรับอาวุธและระบบ AI ช่วยนักบินในการตัดสินใจในสนามรบข่าวการเข้าประจำการในไทยจะทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการรบแบบ First Look First Shot First Kill ซึ่งเป็นหัวใจของสงครามอากาศยุคใหม่นอกจากนี้ยังช่วยเสริมการปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานไร้คนขับในอนาคตซึ่งเป็นแนวโน้มสำคัญของสงครามสมัยใหม่ทำให้ไทยสามารถรับมือภัยคุกคามได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นย่อหน้า 5 ปฏิกิริยาจากนานาชาติถือเป็นอีกประเด็นที่ถูกจับตามองหากไทยได้รับSU-75 จริงย่อมส่งสัญญาณถึง การดำเนินนโยบายความมั่นคงแบบสมดุลไม่ผูกขาดกับมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนักวิเคราะห์มองว่าไทยอาจใช้ข้อตกลงนี้เป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอาจต้องประเมินยุทธศาสตร์ทางอากาศของตนใหม่เพื่อรักษาสมดุลกำลังในภูมิภาคซึ่งอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านเทคโนโลยี ทางทหารที่เข้มข้นยิ่งขึ้นย่อหน้า 6 ในประเทศเองกระแสข่าวดังกล่าวสร้างทั้งความตื่นเต้นและคำถามจากสังคมผู้สนับสนุนมองว่าเป็นโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ในการยกระดับกองทัพอากาศโดยใช้งบประมาณจำกัดขณะที่ฝ่ายตั้งข้อสงสัยชี้ว่าการใช้งานอาวุธยุค 5 ต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรระดับสูงการตัดสินใจใดๆจึงต้องคำนึงถึงความพร้อมในระยะยาวไม่ใช่เพียงความหวือหวาในระยะสั้นประเด็นนี้ทำให้การถกเถียงเรื่องความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งย่อหน้า 7 อีกมิติที่สำคัญคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีหากข้อตกลงมีเงื่อนไขให้ไทยเข้าถึงองค์ความรู้ด้านการซ่อมบำรุงซอฟต์แวร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศนักวิเคราะห์ บางรายมองว่าSU-75 อาจเป็นตัวเร่งให้ไทยพัฒนาบุคลากรด้านอากาศยานขั้นสูงและต่อยอดไปสู่การผลิตหรือปรับปรุงระบบในอนาคตซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติในระยะยาวย่อหน้า 8 ในเชิงการทหารล้วนๆการมีSU-75 จะเพิ่มตัวเลือกเชิงยุทธวิธีให้กองทัพอากาศไทยอย่างมากทั้งการลาดตระเวนเชิงลึกการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์และการป้องกันภัยทางอากาศระดับสูง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศพร้อมระบบอาวุธหลากหลายทำให้ไทยสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นย่อหน้า 9 อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าข่าวการมอบSU-75 ควรถูกพิจารณาอย่างรอบด้านเนื่องจากโครงการนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนาการใช้งานจริงต้องผ่านการทดสอบและปรับปรุงอีกหลายขั้นหากไทยเข้าร่วมในระยะต้นอาจได้เปรียบด้านการเข้าถึงเทคโนโลยีแต่ก็ต้องรับความเสี่ยงด้านความพร้อมและการสนับสนุนหลังการขายการตัดสินใจจึงต้องอาศัยข้อมูลเชิงลึกและการประเมินผลระยะยาวอย่างรอบคอบย่อหน้า 10 โดยสรุปกระแสข่าวรัสเซียมอบSU-75 ฟรี 10 ลำให้ไทยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ได้สะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์และการแข่งขันด้านอำนาจทางทหารในศตวรรษที่ 21 อย่างชัดเจนสำหรับไทยนี่คือโอกาสในการทบทวนยุทธศาสตร์ความมั่นคงและบทบาทของตนบนเวทีโลกหากบริหารจัดการอย่างรอบคอบการก้าวสู่เทคโนโลยีการรบระดับสูงอาจไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธแต่คือการยกระดับศักยภาพประเทศในทุกมิติ